กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมบาคาร่าอีกแล้วเช่นเคยนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ก็วันนี้ผมเล่นผ่าน tonyslot อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำกำไรเท่าไหร่ ก็ อ่าขอดูสถิติก่อนเลยนะครับทุกคนอ้อ ออกเก้าแฮะ ผู้เล่นเก้าเพ ผู้เล่นเก้าเจ้ามือแปด
Banker แปดแต้ม
อืมน่าสนใจ
Player เก้าแต้ม Player ชนะ
อืม ก็มีโอกาสนะทุกคนที่เขาจะเล่น เขาไพ่สามตัด ถ้า ถ้าต่อมานะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
อืม ก็คือแบบตาต่อไปนี้นี่น่าจะเป็นสีฟ้าที่ผมคิดไว้
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
แล้วเขาก็น่าจะตัดเป็นสีแดงอ่าผมก็เลยพูดว่าเขาไพ่สามตัด
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
มันเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ผมลงไปเลยหนึ่งร้อย สีฟ้านี่แหละ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ผมมั่นใจเลย มั่นใจแบบดูเชิงอ่ะ เออ เฮ้ย แปด สวย เราป๊อกแปดอ่ะ ก็มาดี โห เปิดมาก็เอาแล้วอ่ะ
Banker ศูนย์แต้ม
สองร้อยเลย โคตรสวยทุกคนสุดมากเลย
Player แปดแต้ม
สุดมากเลย
Player ชนะ
ก็ดูจากกราฟขีดก่อนนะ กราฟขีดนี่มีแนวโน้มที่เขาจะเล่น ป๊อกขีดนี่ก็มีแนวโน้มที่เขาจะเล่นแบบแดงสาม
เริ่มการวางเดิมพัน
อันนี้ก็แบบ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
อาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้ อืม แต่ว่าเขาอาจจะเล่นแบบ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
สีแดงก็ได้ไงก็
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
แต่ว่าเวลาดูเราต้องดูเปอร์เซ็นต์ที่มันมากกว่าตลอดไง อืม มาเลยสองร้อยแดง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เอาวางไม่ทันเหรอ อ้าว คิดเยอะไป คิดไม่ทันทุกคน เออ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ห้าสองแล้วแดงล่ะ แดงสี่ อ่ะ ต่อมาผู้เล่น หก โอ้ <laughs> ถือว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายแล้วกัน
Banker สี่แต้ม Player หกแต้ม
ถือว่าเราโชคดีแล้วกัน เพราะว่า
Player ชนะ
เมื่อกี้เราลงแดงไปเนาะ สองร้อย แต่สุดท้ายก็ฟ้า โอเค ก็ที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่านี่ก็คือไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่คนเขาลงนะทุกคน
เริ่มการวางเดิมพัน
ส่วนใหญ่อะ อืม ที่ผมบอกอะเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าก็คือ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
เปอร์เซ็นต์จากกราฟที่เราต้องแบบต้องคิดและดูเอง
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
เราเล่นคือเราต้องมั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่แบบไปมั่นใจใน
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
ในเปอร์เซ็นต์ของคนอื่นอะ แต่ตอนนี้น่าจะแดงสองร้อยไปเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
คือตอนแรกอะที่ลงอันนั้นเพราะว่าคิดว่าเขาจะเล่นสามตัด แต่เขาเล่นมังกรเลย แต่ตอนนี้น่าจะสาม เอ้ย น่าจะเป็น สี่ตัดละ มังกรสี่ตัวแล้วก็ตัดไปแดงก็เป็นสี่ตัดแดง เล่นใหม่ดิใหม่ดิ ก็มาดิใหม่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 ดิ เปิดดิ เชือบสวยสองร้อยเก้าสิบมาแล้วหกร้อยเก้าสิบดีตอนนี้
Banker หกแต้ม Player หนึ่งแต้ม
จากทุนสี่ร้อยก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป
Banker ชนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ถ้า all in ก็เดี๋ยว แต่ก็คือมันก็แตกยับอะเออถ้า all in อะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ต้องค่อย
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ๆอ่ะ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
ตาหน้าคือประกันเหรอ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
โอ้ตาหน้าน่าจะประกัน เอ้ยไม่ใช่ประกันดิพูดผิดตาหน้านี่น่าจะอ่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อันนั้น อะไรนะสับไพ่เออนี่ไงตาหน้าน่าจะสับไพ่อ้อลืมบอกเลยเมื่อกี้ ลงสีฟ้าไป <laughs> อ่า ผู้เล่นเก้าละ สวยเจ้ามือล่ะเจ้ามือเท่าไหร่ เจ้ามือ เอ เจ นะครับ
Banker หนึ่งแต้ม
ก็ตอนหน้าสับไพ่ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาอีกทีก็สับไพ่เสร็จ
Player เก้าแต้ม Player ชนะ
โอเคนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วทุกคนดูยอดทุกคนดูยอด อ่าโอเคทุกคนตอนนี้เขาก็สับไพ่เสร็จแล้วเนาะ อืม อันนี้ก็จากสถิติตาที่ผ่านมาเนาะก็คือจะเป็น
เริ่มการวางเดิมพัน
เก้าสิบนะครับเป็นฝั่ง player
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ส่วน banker ก็จะเป็น เอเจ เนาะก็จากตานี้เมื่อกี้มันล่าสุด เป็น
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
อ่าในตอนนี้เราลงแดง ร้อยแปดสิบ
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ร้อยเก้าสิบไปเลย ก็ อืมเมื่อกี้เขาเล่นสีสีอะไรนะ สีฟ้าเออ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เขาน่าจะเป็นแบบสลับไปก่อนตอนนี้ คาดว่าน่าจะสลับ เพราะเวลาที่เขาสับไพ่เนี่ยเขาจะเล่นไพ่แบบสลับกันไงแบบปิงปองอะไรอย่างนี้ ก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ไง อืม จากประสบการณ์คือเล่นบาคาร่าทุกคนมันอาศัยเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ไงเออ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่เนาะ
Banker หกแต้ม Player ศูนย์แต้ม
อืม
Banker ชนะ
สวยสวยสวย นี่ไง เห็นไหมว่าเราถูก เราได้เนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
อ่า
มาชนะด้วยกันนะคะ ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ตอนนี้น่าจะสีฟ้าผมลงไปเลยร้อยเจ็ดสิบ
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
แต่แบบ ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะคือที่ผมลงน้อยเพราะว่าผมดูเชิงไว้ก่อน อืม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ก็แบบถ้าชัวร์จริงๆก็คือแบบ all in ไปเลยอ่ะ อืม แต่ส่วนใหญ่ all in นี่มันเสี่ยงอ่ะ ถ้าชัวร์จริงๆค่อย all in โอ้ปอกเก้า สวยสวยสวย ก็ถ้า all in เนี่ยก็คือแบบ เราต้องมั่นใจอะไรว่ากราฟทุกอย่างก็คือต้องเป็นใจให้เราอะ
Banker เจ็ดแต้ม
ไม่ว่าจะเป็น
Player เก้าแต้ม
กราฟโป่ง กราฟทึบ
Player ชนะ
หรือกราฟขีด แบบมันต้องเป็นใจให้เราอะเราถึงแบบจะแบบ all in ได้ อืมอ้อส่วนหนึ่งก็คือต้องต้องลงให้ทันด้วย ถ้าคิดเยอะไปก็ลงไม่ทันก็แบบ ว่าเสียดายอะไรอย่างนี้ไง
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
เงินมันหายากช่วงเนี้ย ค่อยๆเล่นทุกคน
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
อันนี้สีแดงแน่เลย แต่ผมดูเชิงไว้ก่อน กลัวเขาเล่นแดงฟ้าฟ้าฟ้าไง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไม่ใช่แบบแดงฟ้าแดงฟ้ากลัวไม่ใช่อย่างนั้น อืม ผู้เล่นสาม เจ็ดศูนย์ banker โอ้เรานำอยู่เนี่ย โอ้เราได้สวย
Banker หกแต้ม
สวยครับสวย น่าจะปิงปองละอย่างเงี้ยใช่ไหม
Player ศูนย์แต้ม
อืม ดูเทมาให้ปิงปองมากเลย
Banker ชนะ
ต่อมาก็น่าจะฟ้าไหม อ่า ผมลืมบอกอีกเทคนิคหนึ่ง
เริ่มการวางเดิมพัน
ก็
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมลงก่อนนะผมมาพูดให้ฟัง
อีกนิดนึง
สองร้อยสามสิบ สีฟ้า ก็คือมันมีอันนี้ด้วยเว้ยทุกคน ถ้าสมมุติว่าเขาสับไพ่เสร็จใช่ไหมทุกคน
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
แล้วตัว
รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
ตัวแรกอะ ตัวอ่าตัวลูกแรกที่เขาเล่นอะอย่างตาแรกใช่ไหม banker ชนะใช่ไหมอ่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วเวลากราฟ กราฟพวกแบบกราฟโป่งมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเออให้เราเล่นสีแดงด้วย แบบกราฟโป่งตัวแรกขึ้นมาเออ คือเขาเรียกว่ายังไงอะให้ดูเทียบอะคือถ้าตัวแรกอะที่มันออกมาว่ามันเป็นสีอะไรอะเออเวลากราฟโป่งขึ้นอะไรเงี้ยเออให้เล่น
Banker ห้าแต้ม Player แปดแต้ม
ให้เล่นกราฟโป่งตามสีนั้น
Player ชนะ
อย่างเช่นตอนแรกอะเราเล่นเราเล่นแบบอ่า banker แดงใช่ไหมเออแล้วเราถูก แล้วกราฟโป่งก็มาขึ้น เราก็เลยแบบเล่นต้องเล่นแบบกราฟโป่งแดงด้วยนะ อืมเพราะส่วนมากอะมันจะตามๆกันไงทุกคน
เริ่มการวางเดิมพัน
อันนี้คือถ้ามั่นใจก็คือ all in ได้เลย
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ส่วนมากเขาจะตามๆกัน มันจะแบบไม่หนีกันหรอก
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
กราฟทึบก็เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ากราฟทึบนี่ต้องแบบ มันห้าสิบห้าสิบ แต่ว่าถ้าเป็นโป่งอะส่วนใหญ่มันจะแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่เขาจะเล่นตามไง โอ้ เราแตกแน่เลย แตกไหม เรายังไม่แตกเขาสองเราเท่าไหร่ เราห้าเขาล่ะ เขาสิบ เราก็กินไปเลยสิคะ
Banker สองแต้ม Player ห้าแต้ม
อันนี้คิดว่าเขาคงไม่เล่นปิงปองอีกแล้วไง
Player ชนะ
ผมก็เลยมาตัดอันนี้เลย ตัดต่อ ไม่ได้ตัดต่อสิ เล่นต่อ เออ อย่างวะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
สองร้อยเลยสีฟ้า คือตอนนี้มันต้องแบบสี่ร้อยไปเลยผมเปลี่ยนใจละ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ก็ตอนนี้คือมันต้องค่อยๆคิดแล้วไง เพราะว่าเขาเล่นไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็ถ้ามั่นใจก็สี่ร้อยเลยทุกคน แต่ผมก็มั่นใจไงว่ามันน่าจะสีฟ้า ก็เดี๋ยวดูกันว่าถูกไม่ถูก แต่ก็แปด เอาแปดเขา เออเนี่ยอย่างงี้ไง แบบมั่นใจให้ลง
Banker ห้าแต้ม
ตอนนี้คือผมดูที่กราฟทึบไงทุกคน
Player แปดแต้ม Player ชนะ
เมื่อกี้ ผมดูกราฟทึบ คิดว่าเขาน่าจะเล่นแบบทึบสลับ แล้วก็จะมาแบบ อ่า
เริ่มการวางเดิมพัน
นั่นแหละคิดว่าเขาน่าจะเล่นทึบสลับ แล้วก็ขีดเนี่ยน่าจะเป็นขีดสลับด้วยไหม
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เดี๋ยวขอดูกันนะ อืม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
อืม ลงไปเลยสีแดง คิดว่าคงเล่นขีดสลับเหมือนกันแล้วก็เป็นทึบสลับแล้วก็เป็น
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ่า โป่งสลับด้วย <laughs> ตอนนี้เขายึกยักนี่คือเราเสียวหลังวาบมากเลย สวย เอ้
Banker หกแต้ม
ย นี่ไงนี่ไง นี่ไง
Player ศูนย์แต้ม
ให้มันได้อย่างนี้ดิทุกคน
Banker ชนะ
อืม อ่ะ อย่างนี้ก็คือ all in ได้เลยนะ ถ้าแบบว่าทุกกราฟมันเป็นใจก็คือ ถ้ากล้า all in ก็คือก็ลงได้เลย อืม เพราะแบบเมื่อกี้ก็คือแบบ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
กราฟทุกกราฟอะกราฟขีดกราฟทึบกราฟโป่งอะ
อีกนิดนึง
มันก็เป็นใจให้เรา อืม ส่วนใหญ่ผมดูกราฟหลักก็สามกราฟนี้เนี่ย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
อืม
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ต้องหูตาไวอะเล่นอะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สองร้อยสิบแดง แปด เท่าไหร่ โอ้ยคิดเลขไม่ทันละ ปวดหัวไปหมดละตอนนี้ <laughs> เจ็ดสองสาม เราเท่าไหร่ โอ้ เขาได้ เออ
Banker สามแต้ม
ก็โอเค วันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับทุกคน
Player เจ็ดแต้ม
วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ
Player ชนะ
ฝาก tonyslot ด้วยนะครับทุกคน เจอกัน